ครับถ่าจะเข้าครับเดี๋ยวจัดให้เด้อ
สวัสดีครับผมนะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับ เป็นชุดเครื่องเสียงสองคูณสองนะครับ จะเป็นตู้ที่ผมเคยรีวิวแล้วล่ะนะครับ ที่เนี่ย อ่า พอดีพี่น้องผมนะครับ เพิ่นจัดงานเป็นงานทำบุญบ้านกับงานหมั้นนะครับผม ของอ้ายผมนะครับ ที่ผมเลยเอาชุดเครื่องเสียงของผมเนี่ยมาเปิดเพลงนะครับ พอให้บรรยากาศนะครับบ่ได้เงียบนะครับ พอให้ อ่า ไทบ้านรู้ว่ามีงานนะครับ แล้วเพิ่นก็สิร้องคาราโอเกะเล่นพร้อมนะครับ อันนี้ตู้นะครับ เป็นตู้สิบห้านิ้วนะครับ เป็นสูตรโอโดหกนะครับ ตู้เบสนะครับ ส่วนเสียงกลางเป็นสิบสองนิ้วนะครับ ที่ผมหันเสียงกลางมาจั่งซี้ก็คือ ผมหันให้พระเทศน์นะครับ เพราะว่าพระที่อยู่ในบ้านนะครับผม ก็เลยได้หันมาจั่งซี้นะครับ ส่วนสิร้องคาราโอเกะนะครับ ทางนอกผมก็สิเอาลงนะครับ แล้วก็สิหันไปทาง อ่า ตู้เบสนะครับ ทีเนี้ยผมสิพาเบิ่งชุดเครื่องปรุงนะครับ ชุดไมค์ลอยนะครับ ไมค์ลอยสิเป็น Microtech นะครับ เอ็ม ที ห้าห้า เอส นะครับ นี่เป็นจอนะครับสำหรับร้องคาราโอเกะนะครับ อันนี้สิพาเบิ่งชุด power นะครับ power นะครับ ตัวทางล่างสุดนะครับ ตัวทางใต้นะครับสิเป็น power ขับเบสนะครับ ที่ผม อ่า สั่งโมดูลสั่ง switching มาประกอบมาต่อเองนะครับ นี่เป็นของ DigiCard ทั้งหมดนะครับ อ่า switching ผมสิใช้ไฟที่หนึ่งร้อยสามสิบโวลต์นะครับ ส่วนบอร์ด class D นะครับสิเป็น ที เอ็น ห้าพัน นะครับ ของ DigiCard คือกันนะครับ มีพัดลมหนึ่งตัวนะครับ เพื่อดึงความร้อนออกนะครับ ที่จริงมันก็บ่ได้ร้อนหรอกครับ เพราะว่าดอกลำโพงตู้เบสของผมอะแค่สองดอกแล้วก็สามร้อยวัตต์เองนะครับ เป็นดอกโค้งปั๊มธรรมดานะครับ ส่วนแอมป์ขับเสียงกลางนะครับ จะเป็นตัว Tada เอ บี สามร้อยนะครับ อ่า มาเบิ่ง mix ก่อนครับ mix สิเป็น mix Tada นะครับ แฟนซีหกนะครับ อ่า ผมก็สิปรับ gain นะครับ แทบบ่ได้ดึง gain ขึ้นเลยนะครับ ผมกลัวไมค์หอนนะครับ เพราะว่านักร้องนะครับร้องเพลงใกล้หน้าตู้แรงนะครับ ส่วนผมสิคัดความถี่ที่ สองจุดห้า เค ผมสิดึงลงจำเลยนะครับ เพื่อกันไมค์หอนนะครับ อันนี้เป็นไมค์นะครับ ไมโครเทคนะครับผม อันนี้เป็นคอร์ดนะครับ คอร์ดสามทางนะครับ แต่ว่าผมมาเล่นเป็นสองทางนะครับ
ทั้งเทวบุตรส่วนทั้งเทวนาเพิ่นมาเป็นแกน
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ
มายังแทนที่แน่นเจ้าเด้อเสินถึงตือเพิ่นมาจอมจันเบียงหัวเจ้าไว้
การสู้ก่อนนะครับ ผมสิให้ฟังเป็นเสียงไมค์นะครับครับ
เสินทะลุเพิ่นมาจอมจันเบียงซ้ายเจ้าไว้ให้มันยืนเงาให้ได้ห้อยเอ็ดธรรมษาเป็นเขตทั่วประเทศเท้าอะไรลังลงมา ธรรมราดอกไม้คอยจะได้ผาแพรสีสีจุมพู
ไมค์ก็สิบ่ได้เปิดแรงปานใดนะครับ ผมได้ แค
ดีลื่นล้นคอยพ้นจากพญาคงโมโลคา
่ บ่ายสองนะครับ
ควรจะให้เจ้าเอิญเหียกหาควรเป็นนายเจ้าเอิญเหียกห้องมาเด้อเพื่อมือนี้เป็นมือสันวันนี้เป็นวันดีสิได้บายสีสู่ผวนให้เจ้า
พอดี มานะครับ เป็น ตามนี้นะครับไฟขึ้นแค่สามเมตรนะครับ
ว่ามาเยอะคนเออเออเออเอ
สามเมตรคือเสร็จแล้วนะครับ
อมาหาแล้วจะมาโนจะสั่งโลปราชเงินหินถอยปีช่วยแข็งบาปการพังไข่มา
ที่นี่เป็นบรรยากาศร้องคาราโอเกะนะครับ
เส้นทางบ่สวยโรยด้วยความท้อ
ก็สิบ่ได้เปิดแรงดอกเพราะว่า อ่าบ้านข้างเคียงย้านเพิ่นรบกวนนะครับ
ปัญ หาคอยเอาปืนจ่อ
เลยค่อยค่อยนะครับ
ทุกข้อหมดทาง
แทบบ่ได้เปิดขึ้นเลยนะครับ
หลบหนี
เปิดแต่เสียงต่ำส่ำนี้ครับ
อายแจกเบอร์โทร
บรรยากาศร้องคาราโอเกะนะครับประมาณนี้นะครับ
ปานแจกซองผ้าป่าแล้วยังมาสิภาวา